สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้ผมจะพามาชม วิธีการขุดล้อมโคนต้นไม้ครับ เพื่อที่จะเอาไปปลูกในจุดในตำแหน่งที่เราต้องการจะปลูกครับ ก็จะเป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ปลูกแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีครับ ก็จะพาไปชมครับ
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการขุดก็จะมีจอบนะครับ เอาไว้สำหรับขุดดิน แล้วก็มีด เอาไว้สำหรับตัดรากนะครับ แล้วก็ถุง เอาไว้สำหรับห่อโคนเง่าไม่ให้ดินแตกครับ ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กครับ ที่งอกจากเมล็ด แต่ว่าจะขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการครับ ก็จะใช้วิธีในการขุดล้อมโคนครับ เพื่อย้ายเอาไปปลูกในจุดในตำแหน่งที่เราต้องการครับ วิธีการขุด ก็จะใช้จอบขุดดินครับ โดยเว้นนะครับ ห่างจากโคนประมาณ1 คืบกว่าๆนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ก็1 คืบกว่าๆนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นตุ้มครับ ก็จะกะขนาดรอบๆโคนอย่างนี้ครับโดยการมาร์กขุดทำดินไว้ครับ เพื่อที่จะทำตุ้มนะฮะไม่ให้ดินแตก
ต้นขี้เหล็กก็จะเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนอยู่ได้หลายปีครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาได้ร่มเย็นดี เพราะว่ามีทรงพุ่มและก็ใบที่หนา ภูมิปัญญาชาวบ้านรุ่นเก่ารุ่นก่อน ก็จะนำมาปลูกติดบ้านติดครัวไว้ครับ เพื่อที่จะนำมาใช้ทำประกอบเป็นอาหารครับ ก็จะนำยอดอ่อนของขี้เหล็ก แล้วก็ดอกที่ตุมๆมาต้ม ในน้ำครับ ให้เดือดเพื่อที่จะ คั้นน้ำ ความขื่นความขมของขี้เหล็กนั้นออกให้เบาบางลงครับ แล้วก็จะนำมา แกง ใส่ กะทิมะพร้าวครับแล้วก็ พริกแกงเผ็ด จากนั้นก็นำปลาย่าง มาใส่ผสม เข้าไปด้วย ก็จะได้รสชาติแกงคั่วขี้เหล็กที่ อร่อยครับก็จะ มีรสชาติที่ หอมจาก ปลาย่างแล้วก็ ความมันของกะทิมะพร้าวครับ รสชาติก็เจ้ากลมกล่อมอร่อย เป็นอย่างมากเลยครับ ก็เป็นเมนูที่สุด นิยม จากคนรุ่นเก่ารุ่นก่อนได้ทำกิน เลี้ยงชีวิตและครอบครัวสืบต่อกันมา ส่วนในเรื่องสรรพคุณ ของ ต้นขี้เหล็กก็จะเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ประกอบเป็น ยา แพทย์แผนโบราณครับ ก็จะมีประโยชน์ในหลายๆส่วนของต้นขี้เหล็กครับ ใบของขี้เหล็ก ก็จะมีแร่ธาตุ ฟอสฟอรัสและก็แคลเซียมสูงครับก็จะช่วยบำรุงในเรื่องของกระดูกและระบบประสาท ได้ดีครับ ส่วนดอกของขี้เหล็กที่มี สีเหลืองนั้นนะก็จะมีวิตามินครับ ในเรื่องของการช่วยบำรุงสายตาครับ ส่วนแก่นและรากของขี้เหล็กนั้นก็สามารถที่นำมาต้ม ประกอบเป็นยาแผนโบราณครับก็จะใช้บำรุงธาตุต่างๆภายในร่างกายได้หลายส่วน ก็จะสามารถนำมากินเพื่อ เป็นยาระบายอ่อนๆก็จะขับถ่าย ระบบก็ จะขับถ่ายได้ดีครับ และยังมีสรรพคุณในด้านบำรุงตับบำรุงไต บำรุงในถุงน้ำดีครับแล้วก็ สามารถทำให้ ขับปัสสาวะได้คล่องครับ ส่วนประโยชน์ของในด้านการใช้งานต่างๆ ต้นขี้เหล็กก็จะสามารถนำมา ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ได้สวยงามครับ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งและก็ลายสวยครับ ส่วนกิ่งก้านแขนงต่างๆ ก็สามารถที่จะนำมา เผาเป็นถ่าน ไว้ใช้ทำเชื้อเพลิงก็จะเป็นถ่านที่มีคุณภาพดีเหมือนกันครับ ส่วนประโยชน์ในด้านการเกษตรนั้น ใบขี้เหล็ก ก็สามารถ นำมาหมักกับดินครับเพื่อที่จะ ทำเป็นปุ๋ย ไว้ใส่ พืชผัก และไม้ผลต่างๆได้ก็จะงามครับ หรือจะนำ ใบนะครับ มาหมักรวมกับ สารอื่นๆฮะเพื่อที่จะกำจัด หนอนและเพลี้ยครับ ก็จะเป็น สารที่ ใช้ไล่ หนอนและเพลี้ยครับ ก็จะทำให้ไข่นั้นฝ่อครับ เพราะว่าขี้เหล็กก็จะมี ความขมครับ ถิ่นกำเนิดของ ต้นขี้เหล็กก็จะอยู่ในแถบ ของเอเชียตะวันออก เฉียงใต้ครับ ก็จะขึ้นอยู่ตามป่าเบญจพรรณทั่วไป ที่มี ความสูงไม่มากครับ ก็จะ แพร่และขยายพันธุ์ ไปด้วยเมล็ดครับ ก็จะใช้เมล็ดในการเพาะ แล้วก็ปลูกครับ ก็จะใช้สำหรับ เป็นต้นไม้ ประดับครับ ตามสถานที่ราชการ แล้วก็ตามสำนักงานอาคารต่างๆ หรือตามสวนสาธารณะหรือสวนหย่อมครับ แม้แต่ริมถนนครับ ก็จะใช้ปลูก ให้เป็นร่มเงาครับ ตามริมถนน มีให้เห็นอยู่ทั่วไปครับ
ก็ขุด ให้ความลึกนะครับ ให้เห็นรากแก้วนะครับ จากโคนต้นขึ้นมานะครับ ก็จะมี รากแก้วครับ ก็จะใช้มีด ในการแซะ โคนให้เห็นรากแก้วนะครับ แต่งตุ้มไปด้วยครับ เพื่อจะได้เห็นว่า รากแก้วเขาอยู่ส่วนไหน ก็ใช้มือ ขยับดูครับ ใช้มีดเซาะไปเรื่อยครับ จนกว่าจะเห็นรากแก้วครับ ก็ใช้มือขยับ โคนตุ้มฮะโคนตุ้ม เพื่อจะดูรากแก้วครับนะฮะ แล้วก็เอ็นต้นลำต้นฮะเอ็นตุ้มและลำต้นล้มลง ก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นตุ้มและลำต้นครับก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็เคลื่อนย้ายตุ้มฮะ ไปวางในถุงที่เราได้เตรียมไว้เพื่อห่อ ดินไม่ให้แตกจากตุ้มนะครับ เวลาเคลื่อนย้ายไปปลูกในจุดตำแหน่งที่เราต้องการ ก็ จะได้ตุ้มนะฮะจะตุ้มที่เราได้ขุดล้อมไว้ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะใช้ถุงห่อครับเพื่อไม่ให้ดินนั้น แตก นะฮะ ก็จะได้ทำการเคลื่อนย้าย ได้สะดวกครับ ก็ยังมีขึ้นอยู่อีกหลายต้นครับที่เขางอกจากเมล็ดนะฮะ ก็จะต้องย้าย ไปปลูกในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ บางต้นก็โตแล้วครับ ส่วนหลุมที่จะปลูกนั้นก็ขุดให้กว้างกว่าตุ้มเล็กน้อยครับเพื่อที่จะสะดวกในการจัดรูปทรงครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จัด รูปทรงให้ตรงตุ้มให้ตรงกับหลุมที่ปลูกครับ ความลึกของหลุมก็เสมอ โคนตุ้มฮะ เมื่อจัด ตุ้ม ให้ได้รูปทรงที่ตรงแล้วก็จะเตรียมไม้ ไว้ค้ำลำต้นครับหนึ่งท่อนครับ ก็ปักไปข้างๆต้นอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะใช้เชือกผูก เวลาลมพัด จะได้ไม่โยกไม่คลอนครับ ลำต้นก็จะ รัดได้ไวครับก็จะเป็นได้ไว ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ กบดินครับ ทำการกบดิน ก็จะกบดินให้เสมอโคนตุ้มพอครับ
หลังจากที่กบดินเสร็จผมก็จะใช้ จอบ ตอก หลักไม้ที่ใช้พยุงลำต้นลงไปในดินให้แน่นหนาครับ
ก็จะใช้เชือกในการผูกเพื่อพยุงลำต้นผูกมัด กับหลักที่ปักไว้ครับ เชือกที่ผูก ลำต้นพยุงติดไว้กับหลักก็จะพยุงไม่ให้ต้นสั่นคลอนครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็จะเป็น จากนั้นเราก็ใช้หญ้า มาคลุมโคนต้นไว้ ในลักษณะนี้ครับ หญ้าคลุมโคนต้นก็จะช่วย ควบคุมความชื้น ให้อยู่ได้นานๆครับ หลังจากนั้นเราก็ รดน้ำ เช้าเย็นให้ชุ่มครับ หลังจากผ่านไป1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ ต้นขี้เหล็กที่เราปลูก ก็จะแตกยอด และใบขึ้นมาใหม่ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่กดติดตามรับชมคลิปจนจบ กด ไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แสดงความให้กำลังใจแวะเข้ามาทักทาย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้ทุกคน โชคดีร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน มีเงินใช้ตลอด สวัสดีครับ